สวัสดีค่ะวันนี้มาทานข้าวกับยายนะคะ วันนี้กับข้าวมีปลาจ่อมนะคะ อันนี้ปลาจ่อมจ้ะ ปลาจ่อมยายก็ใส่พริกป่นนะคะ วันนี้ไม่ได้ป่นปลาทู ยายไม่ได้ไปซื้อปลาทูมา อันนี้แกงฟักทองนะคะ ยายก็แกงฟักทองด้วย จ้ะ วันนี้อร่อยด้วยกันนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆ จ้ะยายก็ยกกล้องให้เพื่อนๆได้ชม แกงฟักทองกับยายนะคะ ยายไม่ได้ตัง อันนี้นะคะไม่ได้ตังกล้องสูงนะคะ ก็เลย ให้เพื่อนๆมา รับชมด้วยค่ะมาทานข้าวกับยายนะคะ อันนี้ปลาจ่อม ปนกับน้ำพริก ยายก็ชอบแบบ แบบอาหารบ้านๆของเรานะคะ กินง่าย อันนี้ก็ ต้มผักนะคะ ต้มผักบวบจ้า เมื่อเช้าก็ไปเก็บมาอยู่ บ้านสวนนะคะ ยายก็เอามาต้มจ้ะ มันกินง่ายเรา ฟันไม่ค่อยมีไม่ไม่ดีนะคะก็เลยชอบเอามาต้มจ้ะ ผักบวบนะคะ มาวันนี้มาโรยด้วยกันกับยายนะคะ มากินเป็นเพื่อนยายจ้ะ วันนี้ยายทานข้าวคนเดียว ตาก็อิ่มก่อนแล้วค่ะ ปลาจอมมีสองสองถ้วยนะคะอันนี้ก็มีจ้ะ แต่ยายอันนี้ยายไม่ได้ ผสมกับพริกป่นนะคะ อันนี้ไว้เก็บ เก็บไว้กินแช่ตู้เย็นไว้ ยายว่าจะ ป่นปลาทูก็เลยไม่ชอบเราชอบแบบนี้ก็ทานแบบนี้นะคะ จ้ะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วไม่ต้องเอาเยอะ คนเดียว มามาทานข้าวกับยายนะคะ มาเป็นเพื่อนยายจ้า วันนี้อาหารเช้านะคะ อร่อยมาก ยายชอบนะ ผักบวบมันน่ะอร่อย ไม่ต้องเอาลูกใหญ่ ลูกแค่นี้ก็พอเอามาต้ม ลูกใหญ่มันไม่ค่อยอร่อยจ้ะ อันนี้ก็แกงฟักทอง แกงฟักทองใส่ไก่มั้งนี่ ไม่ใช่หรอกจ้ะ ใส่เนื้อหมู ยายไม่ได้ทำเองค่ะ วันนี้พอดีตาไปซื้อมาแต่เช้า ส่วนมากยายไม่ค่อยกินนะ กับข้าว กับข้าวตลาดไม่ค่อยซื้อ แต่วันนี้ตาก็ซื้อมาตาก็ไม่ได้ทานจ้ะ ตาก็กินแต่ปลาจ่อม แต่เขาทำก็ได้อร่อยนะคะ อร่อยจ้า วันนี้ก็อาหารสองอย่าง ปลาจ่อม ปนกับ ปนกับ พริกป่นนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ ตอนแรกยายว่าจะกินแต่ แกง ฟักทองก็เลย แต่วันนี้ต้ม ต้มผักดีกว่า มันง่ายๆเนาะต้มผักมันกินง่าย แล้วก็เอา พริกป่นมาใส่ ยายไม่ได้ไปซื้อปลาทูก็เลยกินง่ายๆก่อน แต่อาหารหลักนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะ อันนี้ปลาจ่อมนะคะ ยายก็ตักมาใส่ กับผักแล้วก็กับใส่ข้าวก็ กินได้เลยนะคะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวสดน้ำแกงก่อน แกงฟักทองก็อร่อยจ้ะ ใส่หมู อันนี้เนื้อหมูนะคะ อร่อยมากจ้ะ แต่ก็จะใส่ผัก ใส่ผักกับข้าวแล้วก็ ค่อยตัก ปลาจ่อม อันนี้สมัย สมัยปู่ย่าตายายเราเนาะหากับข้าวยาก ก็กินไม่เลือกเลย มีปลาจ่อมมีปลาร้า ก็กินได้ เห็นไหมสมัยก่อนเนาะตายายเราอายุ อายุได้นานมากเลย เก้าสิบ แปดสิบกว่าทุกวันไม่มีเลย หกสิบเจ็ดสิบก็ หมดโอกาสแล้วค่ะ สมัยก่อนปู่ย่าตายายเราไม่เคยกินชูรสไม่เคยกิน ผักผักก็ซื้อแต่ผักอ้อผักก็ปลูกเอง ทุ่งนาก็มีเนาะผักทุ่งนาตามป่าอะไรก็เก็บมากินได้ ทุกวันมีแต่ของตลาด เขาฉีดยาเยอะ พอดีว่าอันนี้ ผักนี้ลูกชายก็ปลูกเอง เขาไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะปลอดสาร ส่วนมากตอนเช้ายายไม่ค่อยกินเยอะ อิ่มแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มาทานข้าวกับยายนะ เป็นเพื่อนกับยายค่ะ วันนี้ทานข้าวคนเดียว แต่รู้สึกว่าอร่อยนะคะ ได้ ได้คุยกับเพื่อนๆ ได้ชมเพื่อนๆมา เพื่อนๆก็มาชมยาย ยายก็ไปชมเพื่อนๆ ยายก็มีกำลังใจ ได้ทำคลิปต่อไปจ้าถ้าไม่มีเพื่อนๆ ยายก็ไปคนเดียวไม่รอดหรอกค่ะ ต้องมีเพื่อนๆมาช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจ มากันตลอดนะคะ จนถึงขนาดนี้ก็ได้พันกว่าแล้วนะคะ ผู้ติดตามจ้า แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ